น้องคะสวัสดีค่ะมีนะคะ มาพบพ้อกับสาวคำพลอยอีกแล้ว พี่น้องคะเป็นจังใดอุ้ยตกใจบักคักก็คือเมื่อคืนนะคะ อยู่จังหวัดร้อยเอ็ดเนาะได้ไปทำการแสดงโชว์อยู่ที่นั่นอำเภอสุวรรณพี่น้องคะแล้วเกิดเหตุการณ์ไม่คาดคิด แม่ๆหลายคนนะคะอาจจะเห็นแล้วว่าเกิดอะไรขึ้นกับลุงเอกแล้วก็น้องอาอายสกุณาพรพี่น้อง เกือบแม่นตกเวทีเกือบแม่นลุดลุดปองลงกันทั้งไตพี่น้องคะอันเขาเอิ้นว่าอิหยังเกาะไทบ้านเขาว่าอันแบบ อันอันไม้กระดาษมันพลิกนะพี่น้องคะก็โอ้ยเห็นคลิปเจ้าพ่อยแบบตื่นสามารถเนาะเบิ่งคลิปนะโอ้โห ตกใจก็ยังตกใจอยู่ป้าดแบบ ลุงเอกอุ้มน้องเนาะแล้วก็แบบเกือบตกเวทีพี่น้องคะแต่เห็นคลิปก็โอ้เป็นแต่ที่ตัวลุงเอกอยู่เลยกับลุงเอกก็ได้มาโพสหลายโพสอยู่ค่ะพี่น้องคะเกี่ยวกับเมื่อคืนเนาะกับ แบบเหมือนกับฟาดเคราะห์เนาะลุงเอกก็ว่าฟาดเคราะห์แบบปีใหม่อะไรนี้แฟนคลับก็ว่าเนาะแบบเอออย่าเจ็บอันไส้ไวเดอร์เจ็บอาจจะเจ็บก้นแน่เนาะพี่น้องเนาะแล้วก็อายก็แบบฝ่าวลุกขึ้นเหมือนกับไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะคะเออพี่น้องคะเป็นจังได๋ไผได้เห็นกับ แบบว่าตกใจให้กันว่าพี่น้องตกใจแบบโอ้ยยังคือเกิดแบบนี้ขึ้นอาจจะแบบตอกบ่แข็งแรงบ่ตอกบ่แน่นบ่นี่แหละพี่น้องคะโอ้ยเบิ่งพี่น้องแล้วคนพอได้เห็นคลิปแล้วคนก็เห็นคลิปไปแล้ว แต่ว่าส่วนมากนะคะ คนอาจจะเห็นคลิปไปเยอะแล้วว่าเพิ่นได้เอามาเผยแพร่ทั้งกลุ่มทั้งเฟซเอาไปเผยแพร่เยอะมากเนาะแต่ว่าก็จะมีแบบกลุ่มน้อยบางคนแบบแม่ๆไม่ได้ติดตามแบบไม่ได้แบบเข้าไปดูตลอดนะเพิ่นอาจจะยังไม่เห็นก็นี่จะเปิดให้ดูพี่น้องคะก็คือ โอ้ย เหมือนกับแบบว่าแบบลุงเอกนาเสียเลยพี่น้องคะนี่ เดี๋ยวเด้อ เดี๋ยวเด้อเดี๋ยวเด้อพี่น้องเด้อใส่ละ โอ้ยเห็นเบิ่งคลิปได้กับแบบ เบิ่งย่ามใดกับแบบโอ้ย พี่โตนเพิ่นพี่น้องคะ นะ อืม พี่น้องคะรอบสองแล้ว ก็คือลุงเอกก็คือหน้าแบบหน้าเสียเดินไปหน้าเวทีต่อเลยคือแบบเหมือนกับคนน้อยๆแบบโอ้ทำไม แบบเออนี่แหละแล้วคนมาหัวเราะอะไรก็แบบ แบบเพื่อนก็จะเอาหัวเราะกลบเกลื่อนก็ได้เนาะแต่แบบแบบว่าอาจจะมีดราม่าพี่น้องคะมีดราม่าแบบทำไม ทำไมพากันหัวเราะเออมีพี่น้องคะมีมีคอมเมนต์หนึ่งแบบว่าเอ้าทำไมพากันหัวเราะอย่างนี้เออนี่แหละ คนหล่มกัน แบบว่าเป็นกำลังใจเพิ่นดีกว่าจะไปหัวเยาะเย้ยเยาะเย้ยเพิ่นประมาณนี้ดอกพี่น้องอืม แล้วก็คือแบบแฟนคลับก็คือให้กำลังใจเยอะมาก ให้กำลังใจว่าเอออย่าเป็นอะไรนะลุงเอกแบบเจ็บก้นเจ็บตูดกะอันนี้ซอยไวเดอร์นี่แหละค่ะ นี่วัง วังมือคืนนะคะวังมือเศร้าเนาะลุงเอกลุงเอกก็ได้โพสต์บอกว่าเจ็บมากไห้ได้บอบันไดห่านมุนเบิดดีแต่หลานบ่หลุดมืออะอายนี่แหละค่ะพี่น้องคะอืมมือเศร้าวังสามชั่วโมงที่แล้วนี่แหละค่ะ โอ้โหตกใจตกตกใจด้วยกันพี่น้องให้ตกใจด้วยกันบอกแบบโอ้ยเกือบเป็นตกลงห่านเนาะ แล้วก็โพสต์ที่สองลุงเอกก็ว่าไผสิอยากเกิดจักเจ็บบ่เจ็บลงมาไห้หลังฮ้านลุงเอกว่าพี่น้องคะดีแต่หลานบ่เป็นหยังก็โอเคสิรู้สึกผิดกว่านี้อุบัติเหตุอ่าถ้าแบบเกิดแบบอุ้มน้องแล้ว แบบเหมือนกับหลุดปองบ่เออแล้วแบบตกเกิดอุบัติเหตุเจ็บนี่อาจสิแบบเกิดความแบบเสียใจมากกว่านี้แต่นี่ยังเป็นแบบเหมือนกับฟาดคอเลยพี่น้องคะแบบมันมืนเนาะและการลุงเอกเพิ่นก็ใส่รองเท้าแบบมันมันมีส้นด้วยอาจจะแบบควบคุมไม่อยู่แต่กับเบิง เบิงส่งแบบเป็นตะใหม่เป็นเป็นตะมือพี่น้องคะมือแบบกลขี่ทางเลยนะเออจะรีโตนพี่น้องคะ แล้วคือคอมเมนต์ก็คือรีโตนแท้ลุงกับหลานลุงกับหลานเจ็บบ่นอเพิ่นก็ว่าพี่น้องคะอืมเสียงขำคือมันน่าขำตรงไหนเนาะนี่นี่แหละค่ะพี่น้องคะอาจจะมีแบบคอมเมนต์แบบ คอมเมนต์ที่เพิ่นคิดต่างอ่าอาจจะมีแค่นิดเดียวพี่น้องคะสมัครให้กำลังใจบอให้กำลังใจไอ้ลุงเนาะพี่น้องเนาะอืมโชคดีที่ไม่หล่นไปข้างล่างนะคะนี่เลยพี่น้องคะคิดเฉยๆค่ะก็ใจหายแล้วโชคโชค สงสารน้องเอกมากเลยค่ะคงหมดเคราะห์โศกคนหมดเคราะห์หมดโศกจะปีใหม่แล้วมีแต่โชคดีนะคะนี่แหละค่ะพี่น้องคะอีหลาลุดมานั่งบนตักตัวลุงเอกไม่ค่อยเจ็บลุงเอกยังกอดไว้แน่นอืมถ้าหลุดมือกลิ้งลงมาจะเจ็บขนาดไหนบุญรักษานะลูกลุงเอกคงระบมบ้างเพราะน้ำหนักตัวเยอะนี่แหละค่ะพี่น้องคะ แฟนคลับเป็นกับให้กำลังใจดีค่ะขอให้ปลอดภัยทั้งสองนะลูกฟาดเคราะห์ไปไกลๆเลยค่ะปีใหม่นี้ขอให้โชคดีรวยนะจ๊ะอืม ต้องโทษคนทำไม่ดีนะว่าไม่เจ็บแต่มันตกใจมากนี่ค่ะส่วนมากเป็นเสียงเดียวกันเลยว่าไอ้เทิงเบิงไหลสดเทิงเบิงอัน ยังเกาะเบิงนาเบิงนาหารพี่น้องคะก็ตกใจแบบโอ้ยเดี๋ยวคือมามีตูนมันก็ว่าโอ้ยห้องน้ำบักดังห้องตกใจน้ำยานเป็นยังอะนะพี่น้องเออนี่แหละนี่ก็เป็นแบบอุทาหรณ์หรืออุบัติเหตุเนาะอุบัติเหตุแบบว่าอยากจะให้แบบทุกคนแบบระวังในการแบบขึ้นลงนี่แหละพี่น้องคะเขากับบูฮูนะว่ามือนี้เตะอันยังเกาะเวทีสิแข็งแรงบอมือนี้เวทีสีจังสันจังสีบอเพราะว่า เหตุการณ์อุบัติเหตุมันกะไม่อยากให้ใครเกิดมันกับบูฮูนะว่ามันสิเกิดนะคะสิเกิดสิไปยืนสิไป บืนลงสิเป็นลงมองนั่นจังใดล่ะพี่น้องอืมนี่แหละจังไดกันนี่แหละปีใหม่ก็ขอให้ลูกเอกก็อายหมดข้อหมดโศกนะคะขวัญขวัญมาอืมพี่น้องคะรายการนี้มีป้าเชอรี่บอกว่าสงสารแต่อีหลาคือแก้สถานการณ์ได้ดีมาก แก้สถานการณ์ได้ดีมากขึ้นเดินมาแบบไม่เหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นอืมทำเป็นเลยไปถ้าเจ็บขึ้นมาจริงๆทำยังไงลุงหลานขวัญเอ้ยขวัญมา น่าสงสารวันนี้อาจจะเริ่มเจ็บนะเป็นห่วงอืมบางคนคอมเมนต์ก็ว่าเออวันนี้อาจวันนี้นะอาจจะยังไม่เจ็บนะคืนนี้อาจจะยังไม่เจ็บนะแต่ว่าตื่นเช้ามาหรือวันถัดไปอาจจะเจ็บอาจจะมีระบมบ้างเนาะพี่น้องเนาะนี่แหละตกใจแบบโอ้ยโอ้ my god เลยพี่น้องคะ อือหือมาเด้อขวัญเด้อ แฟนคลับกับเป็นห่วงหลายหลายพี่น้องคะว่าจะเป็นลูกเอกหรือจะเป็นอาอายที่ว่า มีการเกิดอุบัติเหตุเมื่อคืนนี้เนาะอืมก็จะได้กล่าวขอให้แบบไม่ว่าจะเป็นศิลปินท่านไหนหรือใครก็ตามที่แบบอยู่หน้าเวทีหรืออยู่ไสก็ตามขอให้แบบ ระมัดระวังตัวเองด้วยนะคะอืมนี่เลยพี่น้องคะสำหรับกับมีข่าวของน้องอาอายสกุณาพรแล้วก็ลุงเอกเนาะวีรวีรศักดิ์มาให้พี่น้องได้รับชมรับฟังกันว่าเออเว้ยพี่น้อง ตกใจด้วยกันบอในเรื่องเกิดเรื่องเล่าเมื่อคืนอืมนี่แหละก็ขอให้แบบฟาดเคราะห์ไป ตอนรับปีใหม่ขอให้แบบ สุขภาพร่างกายแข็งแรงไปไหนก็ขอให้แบบปังๆนะคะพี่น้องคะนี่แหละซัมนี่แหละมีข่าวมาอัปเดตสู่พี่น้องฟังเพียงซัมนี้ขอลาเพียงเท่านี้พี่น้องคะฝากกดไลค์กดแชร์คลิปจากคำพ้อยด้วยค่ะพี่น้องคะไปก่อนค่ะ